เข้าแล้ว เรามาลุ้นต่อไปว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่ อาทรงเขียวขึ้นแล้ว ไฮไลท์ ให้สัญญาณบอกว่า บั้งไฟตะไลสองล้านของเราปีนี้ ที่มีชื่อว่า เทพดาวเหนือ กำลังจะจุด ขอขอเชิญท่านผู้ชม ครับ จะยืนขึ้นหรือนั่งลงก็แล้วแต่ท่าน ขอให้ท่านดุลใช้ดุลพินิจจุดแล้วครับท่านอนุญาตให้หมุนได้ หมุนแล้วสมควรแล้วก็วิ่งเข้าสู่บังเกอร์นะครับ เข้าแล้วยกตัวขึ้นแล้วครับของเรา ตั้งไฟตะไลของเราเทพดาวเหนือ บั้งไฟที่มีความยาวหกเมตร น้ำหนักเป็นตันนะครับ เสียงกึกก้องกัมปนาท
ขนาดน้ำหนักเป็นตันนะครับแรงของดินประสิวก็ยังทำให้บั้งไฟขึ้นอย่างสำเร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า
ล่มกลางงาม
ร่มจะกลาง ไม่นะครับ
กลางบ่
บ่กลางบ่บ่กลาง
ก็กลางก็ครับ
กลางบ่
กลาง
บ่ กลางบ่
ไม่กลางขาดล่มกลาง
กลางไหมครับกลางไหมครับ
ล่มขาด
ลมขาด
ล่มขาดนะครับ โอ้ย
โอ้ว่างั้นเด้อ
บ่ไกลอยู่
ร่มขาดใช่ไหมครับ
เออบ่แล้วแถวนั้นละแถวขั้น
ล่มขาด
เชือกขาดใช่ไหมครับ
เชือกขาด
It is such a shame.
โอ้ย
ลมขาด
เสียดาย
ลงรถ
จังหวะมันมีหมอ
ลงกลาง เสียดายครับเสียดายที่ครับ
ขึ้นได้
สุดยอดครับ
แต่ว่าเชือกของล่ม
ลมขาดครับพี่น้อง
ส่วนมากก็ใช้ ใช้
ลมขาดครับ
หูมันขาดนะครับหูขาด เข้าต่อเลยนะครับเทพวังทอง ก็ไม่เป็นไรครับปีหน้าแก้ตัวใหม่ ท่านกำนันบัญญัติอัธนาคบอกว่าไม่มีการย่อท้อ
การที่จะกางร่มและจังหวะการกระตุกของบั้งไฟและก็เชือกร่มนะครับถ้าไม่ balance ก็จะอาจทำให้ร่มนั้นกางไม่สมบูรณ์อันนี้คือภูมิปัญญาท้องถิ่นของ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ท่านได้เป็นต้นตำรับในการ คิดค้นวิธีทำบั้งไฟตะไลและก็บั้งไฟติดร่มนะครับ ด้วยที่คุณตาพิสดาจำพล และก็คุณตาหนันมโนขันนะครับเป็นบุคคลสำคัญ บุคคลต้นแบบที่พาลูกหลานกุดหว้าทำบั้งไฟตะไลและบั้งไฟติดร่มให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ครับ เข้าต่อเลยนะครับสำหรับเทพหงส์ทองดึง ก็ถือว่า มันก็เป็นการลองผิดลองถูกอยู่ตลอดนะครับการ กำลังทยอยมาแล้วครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องตามไปนะครับ ไม่ต้องไปตามไปยก เพราะว่าเขามีรถเครนยกให้อยู่ เพราะฉะนั้นท่านต้องอยู่ห่างๆอยู่ในจุดที่คิดว่าปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่าน
ไม่ต้องไปช่วยยกนะครับเรามีรถเครนบริการ สำหรับบั้งไฟตะไลสองล้านแล้วก็สิบล้าน ท่านผู้ชมต้องออกมาเพื่อความปลอดภัย ขณะนี้กำลังเริ่มขยับเข้าไปใกล้ทุกที จึงขอประชาสัมพันธ์หน่อยเกี่ยวกับการเข้าไปชมใกล้ๆ
ในนามผมเป็นเจ้าภาพจัดบุญบั้งไฟมาเกือบสามสิบปีผมยังไม่กล้าเข้าใกล้ขนาดนั้นเลยนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ไปยัง ท่านผู้ชมที่มาชมบั้งไฟแล้วเก็บรีโมทรถยนต์ได้นะครับรีโมทรถยนต์สีดำอ่ายี่ห้อฮอนด้าขอความกรุณาท่านมาแจ้งเจ้าของรถที่กองบริการจะมีรางวัลพิเศษสินใจให้ขอบคุณครับ
กำลังเคลื่อนเข้าไปนั้นเป็นบั้งไฟตะไลสองล้าน มีชื่อว่า เทพดาวเหนือ ข้อมูลนะครับบั้งไฟนี้ยาวหกเมตร ปากกระบอกกว้าง หกนิ้วครึ่ง ความยาวเส้นรอบวงประมาณ สิบแปดจุดแปดสี่ เมตร พื้นที่ภายในวงกลมบั้งไฟตะไลสองล้าน มีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบแปดจุดสองแปดห้า ตารางเมตร สำหรับความยาวของร่มบั้งไฟบั้งนี้
สองคูณสี่เมตร สูตรดินประสิวนะครับสูตรปุ๋ย ผู้ให้การสนับสนุนเทศบาลตำบลกุดหว้า อูอลันเซอร์วิส สจโต้ง อภิสิทธิ์เอกบุตร แล้วก็ ไผ่ทองไอศกรีมสาขากุดหว้า รับประกันโดยท่านกำนันบัญญัติ เสียของ เอฟ ดับเบิลยู เอ ชิป ไฮกรุ๊ประยอง
คือบั้งไฟแสน
เสียโป้ ดี เอ็ม จี ซัพพลาย อินเจเนียริ่งระยองเอนจิเนียร์ระยองแล้วก็ เสียอเล็ก
ส่วนราคาคุยไม่คุย
หนึ่งเก้าแปดแปดจำกัด
ถ้าเพิ่งเอา
ถ้าเพิ่งเอา
นี้ด้วยการสนับสนุนเพิ่มเติมของ เจริญไทยพาณิชย์นะครับ
ถามไปเขามาถามนี่เพิ่นรีวิวอยู่นี่ไอ้นี่ไม่ยังอุ้ม
และเพื่อความกระชุ่มกระชวยของท่านผู้ชมทุกท่าน
อะไรอันนี้คือลมครับ ล่มบังไฟ
เครื่องดื่ม
ล่มอ๋อล่มบั้งไฟ
ล่มบังไฟ
เครื่องดื่มโสม
นะครับ
อ๋อ
เครื่องดื่ม
มองเพิ่นเพิ่นนับมัดล่มไว้
แมน
วัน
อ๋อครับครับครับ
ห่อด้วยกาบหมาก
อื
เออ
ม ห่อด้วยกาบหมาก
มันมันขึ้นไปพุ่นแล้วมันติดระเบิดออกบ่มองนี่
แมน เพราะมันเหมือนขี้มือขี้เกียจปุ๊บเนี่ย
เออ
มันก็สิ
แตกออก
ดินออก โดยอัตโนมัติของ ร่ม
อืม
ทำงานของมัน
อืม
นะครับ
อันย่างเมื่อกี้นี่ปัญหาอย่างมันสิบ่บ่เต็ม
อันนั้นคือความผิดพลาดก็มี
อืม
ความสมบูรณ์มันเป็นไปไม่ได้หรอก
ธงเขียวขึ้นแล้วครับท่าน
มันอยู่ที่ดวงครับบอกง่ายๆอ่ะคือดวง เออแต่ ทุกค่ายทำเนี่ยเต็มที่สมบูรณ์แบบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีข้อผิดพลาด
จะให้นับให้นะครับ
เออ
ครับผมครับ <laughs> ความรู้
จะให้
ครับ
ความรู้ความรู้ความรู้ครับความรู้อ่าคนที่อื่นมาบ่ฮู้นะครับ
เรา
ครับ
ว่า
จะจุดระเบิด
ผม
หยังผมก็ยังบ่ฮู้ครับ
ทิ้ง
เต็มที่ทุกค่ายทำ
<laughs> อ่า
เอาถ่านไฟฉาย
บั้งไฟโดย
ครับครับครับ
มาใส่ที่
มันในสูตรมันในสูตร
อ่าบ่ฮู้ อืม
เราทำ
ใส่แล้วนะเราจะนับ
อืม
คือบ่ประมาทนะ
นะบัดนี
ค้รับครับครับครับ
ใส่ประสบการณ์และ
สูตรไปสูตรมัน
ไม่ประมาท
อืม
เอาขึ้นแล้วบ่ดิ
สอง
เฮ้ยอยู่ใส่จุ่มมงจุด
หนึ่ง
เบิ่งก่อนครับเบิ่งก่อน
เริ่ม โอ้โห
สุดยอดชูบูธ เพิ่งจะเคยเห็นที่โดดนี้
เอาแล้ว เอาแล้วหมุนแล้วครับยกตัวขึ้นอย่างสูง
ระบบใหม่ทูมูฟ เพื่อความปลอดภัย ขึ้นอย่างสวยงาม รอลุ้นว่าลงจากกลางสมบูรณ์หรือเปล่า ทำเวลาได้เท่าไหร่ สำหรับเจริญใจพาณิชย์วงเล็บทูมูฟ
ครับร่มกลางสมบูรณ์รับประกันโดยช่างจรกะดึก สุดยอด เดี๋ยวอย่างเดียวลุงลังไม่มีสามารถมีลูกนะครับของร้านเจริญชัยวานิช
ดูพี่หันหน้ามาเนี่ย
ทำทุกอย่างทำได้นะครับ
ไม่เอา
ท่านลุงลัง
ไม่ต้องเมาพื้นไม่ต้องเมาพื้นกันได้หรอก
ยกเว้นอย่างเดียวคือคำพูด
ไม่เอาไม่ไม่เอาคำว่า ไม่ต้องเมาพื้น
มาแล้วต่อเลยนะครับเทพ
นักกีฬาทีมชาติไทย
เทวาเหินฟ้าหนึ่ง
ศรีนครินทร์วรรณสา เอาขอบคุณมากครับ
ปีต่อต่อไปเราจะใช้ระบบทูบูททุกวัน มันจะปลอดภัยนะครับเราจุดอยู่ที่บังเกอร์เลย
โอ้โห
หมายว่า อีกไม่นาน ก็จะเป็นการจุดบั้งไฟตะไลสองล้าน
บั้งไฟสองล้านกำลังเริ่มครับ
ในช่วงนี้รู้สึกว่าท่านผู้ชมหลายๆท่าน เข้าเกินเขตนะครับ ได้ยินข่าวว่าทหารของกองอะไรนะครับที่มาดูแล มาช่วย นะครับก็ดูดูกันด้วยนะครับ
มณฑลทหารบกที่
เออ
ยี่สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทร์จังหวัดขอนแก่นครับ ไปใกล้เพิ่นกับบ่ได้เพิ่นเอาขี้ตมท่าแก้ม
ครับ สำหรับบั้งไฟบั้งนี้นะครับสูตรดินประสิวสูตรหนึ่งสองสามม้าบินนะครับ รับประกันคุณภาพโดยพ่อเติ๊ด ช่างเติ๊ดพ่อลอตเต้ สถิติไม่มีนะครับเพราะว่าน้องใหม่เพิ่งทำปีนี้ ราคาคุยของบั้งไฟตะไลสองล้าน ของทอผู้เท่าไม่มองคุยเอาไว้ว่า แค่ลูกเผลอมีหายนี่เอสสิบล้านละพันวะ ลูกเผลอหายก้อน เริ่มแล้วครับไฮไลท์ ท่านผู้ชมนะครับที่ไม่เกี่ยวข้อง ก็ขอให้ท่านขยับออกมา
ชุดหางเครื่องครับท่าน
เพราะว่าสิ่งพวกนี้ ถ้าปลอดภัยเราดูใกล้ได้ แต่เราไม่รู้ว่าจะปลอดภัยหรือไม่ จะจบณบัตรต่อไปนี้ครับ
ท่านสุภาพสตรีที่เป็นรอบเดือนขออภัยกรุณานั่งลงจากแจบนะครับ
ครับอนุญาตให้หมุนบั้งไฟได้ ครับ คิดว่าสมควรแล้วก็เข้าสู่บังเกอร์เพื่อความปลอดภัย เข้าแล้วครับ พอไปเข้าไป เรามาลุ้นต่อไปว่าตะไลสองล้านของเรานั้นร่มจากการสมบูรณ์หรือไม่ เสียงกึกก้องกัมปนาทนี้เป็น ตีนบะสิวตาม้าบิน ไม่ได้ใช้ปุ๋ยนะครับ
พอผู้เฒ่าไม่มองครับความยาวขนาดหกเมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง
แต่ละคนครับพี่น้อง
หกจุดห้า นิ้วครับท่านผู้ชม
ลม ลมลมลุ้นลุ้นนะครับกลางไม่สมบูรณ์
ลมเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห ล่มไม่สมบูรณ์นะครับ
เริ่มมาสมบูรณ์ครับพี่น้อง
ล่มกลางไม่สมบูรณ์ นี่แหละ สำหรับการทำให้บั้งไฟขึ้น เทศบาลของเราช่างในเทศบาลนี้เก่งทุกภาคค่ายนะครับแต่มากินกันตรงร่ม นะตรงร่ม ร่มกลางไม่สมบูรณ์นะครับ
ครับ ลมหมอกลางครับงานนี่ นะครับ ลมหมอกลาง
ไม่สมบูรณ์ เอาอะไรแน่นอนไม่ได้กับบั้งไฟบางค่ายนะครับ นับภาษาอะไรบั้งไฟขนาดน้องเมียที่บ้านก็ยังไม่เหมือนกันเลย
มาเลยนะครับต่อไปบั้งไฟตะไลแสนนะครับเจริญชัยพาณิชย์
ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆทอผู้เฒ่าไม่มา
นี่แหละเขาว่าทำ
ยอด
ทำให้ดูจริงๆ แต่เราดูได้ทุกขั้นตอนจนลงและขึ้น
เป็นการสาธิตให้ดูถ้าการไม่สมบูรณ์จะลงอย่างไรถึงจะปลอดภัยครับท่าน
ประสงค์ของร่มนะครับเราก็อยากให้สร้างความปลอดภัยนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อกี้นะครับบั้งไฟสองล้านของเราก็ได้ลงสู่พื้นดินนะครับอย่างปลอดภัย
ถ่ายหนึ่งคนนี้ ถ่ายหนึ่ง ครับ
ครับเจริญชัยนะครับเข้าต่อเลยครับเจริญชัยพาณิชย์
ก็จะมีนะครับบั้งไฟสองล้านอีกเหมือนกันนะครับอย่าเพิ่งกลับกันนะครับ เพราะว่าเราจะมีไฮไลท์อีกบ่ายสองโมงนะครับบั้งไฟสองล้านนะครับอีกหนึ่งบั้งนะครับ จากค่ายบั้งไฟเทพดาวเหนือนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าบั้งไฟนี้จะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ ขึ้น แล้วร่มจะกางหรือเปล่านะครับ At two o'clock at two o'clock we will have บั้งไฟ two million again so don't go home yet. We have two million บั้งไฟ to be ignited at two o'clock today. So let's see if it's going to go up uh, and if the parachute is going to be deployed or not.
ครับเจริญชัยพาณิชย์นะครับ เข้าสู่ร้านจุด ครับตามด้วยเทพเทวาเหินฟ้า สำหรับบั้งไฟบั้งนี้นะครับ
นั่นอาจจะได้แชมป์ได้
มีชื่อว่า เจริญใจ เจริญชัยพาณิชย์ เราจะจุดโดยระบบทูบูท ชาวค่ายเขาบอกว่าเขาจะจุดโดยระบบทูบูท ไม่ได้จุดแบบบลูทูธนะครับ เขาจุดแบบทูบูทเขาบอกว่างั้น ทูบูทกับบลูทูธ ก็แล้วแต่เขาจะจุดนะครับ ที่สำคัญก็คือไม่ได้ไปถือไฟ
นะคะการจัดงานนี้นะคะ อย่างสวยงามแห่งอาจจะมีการ สมบูรณ์นะคะ มาเป็นไฮไลท์บั้งแรกนะคะในการจุดบั้งไฟตะไลล้านของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องขอขอบคุณนะคะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยท่านนายกสมชาติ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านสนั่นคำสอนนะคะแล้วก็ท่าน จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะที่ให้การสนับสนุนในการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมภูไทยบั้งไฟตะไลล้านรวมทั้งนะคะผู้สนับสนุนหลักอีกท่านหนึ่งนะคะที่ลืมเสียไม่ได้ก็คือท่านประเสริฐบุญเรืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหกนะคะแล้วก็เจ้าของพื้นที่เองก็คือท่านวัชระบุญวงศ์ปลัดเทศบาลตำบลกุดว่า ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลว่าท่านกำนันบัญญัติอัธนาพร้อมทั้งผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนนะคะบ้านกุดว่าที่ได้ ทำงานประเพณีครั้งนี้ขึ้นแล้วก็ค่ายบั้งไฟทุกค่ายนะคะที่ ได้จัดทำบั้งไฟมาจุดให้พี่น้องได้รับชมในวันนี้ พร้อมทั้งผู้ให้สนับนะคะในครั้งนี้ก็คือบริษัทเวสจำกัด
ทางเฮา เฮาสนาม
สุดแนวไปแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ผู้คนเต็มเลยครับพี่น้อง
ครับสำหรับบั้งไฟลำดับที่ สี่สิบแปด มีชื่อว่า เจริญชัยพาณิชย์ ความยาวของบั้งนั้นสามเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วครึ่ง ความยาวของเส้นรอบวงประมาณ เก้าจุดสี่สอง เมตร